สวัสดีครับมิตรรักแฟนกีฬาทีมชาติไทยทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับแวดวงกีฬาฟุตบอล มาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะ สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นอย่างไรกันบ้าง สร้างความเจ็บปวดรวดร้าว ครับถึงในทรวงกันบ้างหรือไม่ รูปเกมเป็นอย่างไร ส่วนตัวของแอดเองนะครับก็นั่ง อดตาหลับขับตานอนจนถึงตี 2นะครับเพื่อจะรับชมนะครับแมตช์นี้ ช้างศึกนะครับชุดเล็ก17 ปีของเรา ที่จะกระทืบตีเล็กนะครับให้จมเท้าให้ได้ นะครับในใจหวังลึกๆอย่างนั้นนะครับ แต่แล้วจนแล้วจนรอดนะครับสุดท้ายมันก็ล่องจุนเหมือนเดิม นะครับอกหักชอกช้ำ เจ็บปวดรวดร้าวถึงในทรวงเหมือนเดิม นักเตะU17 ปีของเราครับไม่ทำให้กองเชียร์ไทยผิดหวัง นะเหมือนกับ2นัดที่ผ่านมา โดนตีเล็กครับกระซวกไปนะครับ เป็นช้างศึกโคม่า เอาวัคซีนยี่ห้อไหนมาฉีดก็ไม่ฟื้นนะครับ โดนตีเล็กนะครับ ฉีดยาเข้าไป2เข็มครับวัคซีนต้านโควิด ล่องจุนครับตกรอบสนิทนะ หลังจากที่2นัดแรกนั้นก็ชัดเจนครับคือตกรอบแน่นอน แต่นัดนี้เราหวังว่าเราจะเรียกศรัทธาแฟนบอลศรัทธากระแสฟุตบอลกลับคืนมา สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ต่างกับ U20 ปี นะ หรือ U23 ปี มันก็เหมือนเดิมนะครับ ศรัทธาในฟุตบอลของกองเชียร์และก็ชาวไทยตอนนี้ที่นั่งดูถ่ายทอดสด และก็เชียร์ให้กำลังใจน้องๆนะครับ ที่แพ้ต่ออุซเบกิสถาน 4-1 ชนิดที่สู้ไม่ได้ แพ้ซาอุดิอาระเบียนะครับ 1-3 ยิงนำเขาไปก่อนเหมือนเดิม และค่ำคืนที่ผ่านมาก็โดนตีเล็ก อัดวัคซีนโควิดเข้าไปอีก2เข็ม นะครับกลับบ้านไม่ถูกครับ ไม่รู้จะกลับบ้านอย่างไรนะ ช้างศึกชุดนี้นะครับ ก็สร้างความผิดหวังแล้วก็เจ็บปวดนะครับสร้างแผลใหญ่แผลเบอร์บะให้กับสมาคมฟุตบอลเป็นอย่างมาก มาดามแป้งนะครับผมว่าคงจะมีความคิดแล้วก็มีการทบทวน ร่วมกับ สมาชิกนะครับ ในสมาคมฟุตบอลอย่างแน่นอน นะครับถึงวิธีการ หรือระบบทำอย่างไรเยาวชนไทยถึงจะสู้กับ ระดับเอเชียได้ ตอนนี้ในระดับอาเซียนนะครับ เรายังลูกผีลูกคนนะครับ ในครั้งที่ผ่านมาเราแค่ได้รองแชมป์อาเซียนนะครับแล้วก็แพ้จุดโทษให้กับออสเตรเลียไป ส่วนชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก qualify นี่โอเคครับเราโชว์ผลงานได้แจ่มจริง นะครับได้แชมป์กลุ่ม แต่ในรอบสุดท้ายครับชิงแชมป์เอเชียนี่เพื่อคัดเอา8ทีมเนี่ย เราคาดหวังกับนักเตะชุดนี้มาก นะครับสมาคมทุ่มเทแรงกายแรงใจงบประมาณไปกับชุดนี้เยอะจริงๆจนทีมนี้นะครับเขาตั้งว่าเป็นทีมแห่งความหวังที่จะไปฟุตบอลโลกไล่ไปตั้งแต่17ปี19ปีขึ้นชุดปรีโอลิมปิก U23 แล้วก็ชุดใหญ่ต่อไป นั่นคือความหวังที่แฟนๆแล้วก็ commentator หลายๆท่านคาดหวังรวมทั้งตัวแอดด้วย นะหวังที่จะเห็นนักเตะชุดนี้นะครับเดินต่อไป นะ ได้อย่างสง่าผ่าเผยแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศไทย นะครับแต่ทุกอย่างมันพังมาลายครับในรายการนี้ นะ ถามว่าโทษใครครับ มันก็ต้องโทษ ระบบแหละครับ ระบบการเล่นของไทยก็คือโค้ชนั่นแหละ บางคนก็บอกว่าโค้ชเอาโค้ชโบราณมาทำ บางคนก็บอกว่าเอาโค้ชคนแก่มาทำนะครับอยากได้โค้ชรุ่นใหม่โค้ชลูกครึ่งบางคนก็เรียกหายูกิ โค้ชญี่ปุ่นที่เคยคุมทีมU20 ปี บางคนก็หาโค้ชรุ่นใหม่ไฟแรงโค้ชฝรั่งก็ได้ยุโรปก็ได้นะครับเหมือนกับอุซเบกิสถานอายุอานามแค่ หลักเท่าไหร่หลัก20-30 เองนะครับ นะก็ยังเอาชนะทีมชาติไทยได้ แต่ทางนี้ทั้งนั้นครับมันก็ขึ้นอยู่กับทรัพยากร นะครับ ของนักเตะในประเทศไทยเราด้วยว่ามันมีมากน้อยเพียงใด ผมเองก็ยังงงอยู่ครับว่า Talent ID นี่ที่มันคัดเข้ากับ ระบบ Talent ID เนี่ย มันจริงจังขนาดไหน มันแตกต่างจากการคัดแบบเก่าอย่างไร การคัดแบบเก่าคือไปคัดตามภูมิภาคครับก็ได้นักเตะตามต่างจังหวัดมา พอมาเข้ารอบสุดท้ายแล้วก็ตกหมดครับ ก็แพ้เด็ก ในอวยเด็กเส้นนะครับของโค้ชต่างๆ ที่อยู่ในเมืองกรุงนะครับสุดท้ายแล้วก็มีแต่เด็กนักเรียน ในโรงเรียนดังๆติดเหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนกันครับที่ดูนี่คือ นักเตะที่มาจากอะคาเดมี่ก็มีเหมือนกันนะแต่มันไม่เยอะ จากหนองบัวพิชยะเนี่ยประตูก็มี แล้วก็ได้หลายคนนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้ว 90% ก็มาจากโรงเรียนดังๆในกรุงเทพนี่แหละ นะครับแต่ก็ต้องขอชมเชยนะครับที่เด่นๆที่แอดเห็นดูมาหลายเกมครับผู้รักษาประตูทั้ง2คนเลยนะครับ นะ ทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรอง และเกมล่าสุดนี้ด้วยนะครับก็โชว์ฟอร์มได้ดีทั้ง2คน นะแล้วก็เกมริมเส้นนะครับไม่ว่าจะเป็นณัฐกิจโพสี นะหรือไอ้หัวฟูถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์แต่คลาสแล้วก็ basic นี่ไอ้หัวฟูผมว่าไปไกลนะ ใช้ได้ แล้วก็น่าเสียดายครับซินวาแม็กเซสที่แกเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัด แกถนัดริมเส้นฝั่งซ้าย นะครับดูเหมือนว่าโค้ชเดชมีลาบนี่แกจะสับสนและแกจะเสียดายรักพี่เสียดายน้องนะครับก็คืออยากให้ลงทั้งสองคนแต่ดันเอาแม็กเซสไปยืนหน้าเป้า บอลไปไม่ถึงครับ แม็กเซสไม่สามารถที่จะลากเลื้อยแล้วก็โชว์ฟอร์มแบบ มีคนจ่ายทะลุแนวยาวนะครับแนวลึกให้แม็กเซสได้ บอลมันก็เลยตกเป็นภาระหน้าที่ของณัฐกิจโพสีคนเดียวซึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะคอสเข้ามาให้กับซินวาได้คือผิดหวังครับอยากเห็นฟอร์มของแม็กเซสเต็มๆในจังหวะที่สปีดแข่งหรือกระชากหนีนะครับแต่ก็เห็นได้แค่นัดแรกเท่านั้น ก็ไม่รู้ว่าในปีหน้าแม็กเซสจะมาหรือเปล่า นะครับและนักเตะลูกครึ่งคนอื่นใครรอหรือเจคเทเลอร์เพชเชอร์หรือคนอื่นๆนะครับเขาจะมาเล่นให้กับไทยหรือไม่ หรืออย่างไรสมาคมฟุตบอลครับต้องรีบติดต่อ มีนักเตะคนไหนเจ๋งๆรูปร่างสูงใหญ่อายุไม่เกินอยู่บราซิลเกาหลีอเมริกาแอฟริกา นะครับทวีปไหนๆก็แล้วแต่ครับไปติดต่อมาแล้วก็ทำเอกสารวีซ่าให้เขาเรียบร้อย นะครับแล้วก็เอามารวมตัวกันและเวลาอุ่นเครื่องครับก็อย่าอุ่นเครื่องกับทีมในโรงเรียน นะครับในละแวกแล้วก็อย่าอุ่นเครื่องกับทีมในไทยลีก3นะ เวลาอุ่นเครื่องเอาลูกครึ่งมานี่ให้เขาลงทีมกับทีมในระดับอาเซียน หรือในระดับเอเชียไปเลย เราจะได้เห็นจุดแตกต่างระหว่าง เด็กนอกกับเด็กไทยเนี่ยเมื่อเวลาเล่นร่วมกันแล้วมันเป็นอย่างไร นะครับ นี่คือข้อแตกต่าง แล้วทำไมเวียดนามกับอินโดนีเซียเขาโชว์ฟอร์มได้แจ่มแมวจัง ไม่เหมือนไทยเลย ล่องจุนตกรอบ อย่าลืมนะครับว่าเวียดนามเนี่ยเห็นเขาเป็นอย่างนั้นนะครับบอลลีกเขาไม่พัฒนา เขาปิดลีก เพื่อให้ทีมชาติแต่เขามีลีกเยาวชนเกือบทุกชุดนะครับนั่น เขามีลีกเยาวชนแข่งขันเกือบทุกสัปดาห์ เตะสัปดาห์ละ1นัด2นัด เป็นฤดูกาล นะเขามีเกือบทุกชุดครับไล่ตั้งแต่ชุดเยาวชน15 ปีขึ้นไป อินโดนีเซียก็เหมือนกันเห็นเขามีปัญหาภายในประเทศลีกเขาชุดใหญ่เขาดึงลูกเสี้ยวลูกโอน ตัวนอกมาเต็มนี่แต่ลีกเยาวชนเขาไม่ทิ้งนะครับ ไทยเรานี่มีแต่ปรามาสเขาแล้วก็นะครับสมน้ำหน้าเขาเวลาเขาแพ้ แต่ชุดเยาวชนเขานะครับ เขามีการส่งเสริมแล้วก็จัดลีกเยาวชนเกือบทุกระดับ นะครับก็มีแต่ประเทศไทยนี่นะครับที่ เอาผลสำเร็จทีมชาติชุดใหญ่แล้วก็ คาดหวังผลการแข่งขันเป็นนัดเป็นทัวร์นาเมนต์ไป อย่าลืมนะครับว่าทีมชาติชุดใหญ่ตอนนี้เราก็อยู่ขั้นวิกฤตนะครับ17 ปีก็โคม่า อาการสาหัส U23 ก็โคม่าอาการสาหัสเพิ่งตั้งไข่ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับชุดใหญ่ตอนนี้ก็ลูกผีลูกคน กองหน้าก็เริ่มปืนฝืดนะครับมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นมากมาย นะU20อะไรต่างๆก็ตกรอบมาเหมือนกันล่องจุนกันหมดเลย นะครับ ดังนั้นนะครับสมาคมฟุตบอลต้องรื้อระบบ โค้ชเป็นยังไง เราต้องหาโค้ชแบบไหนที่จะมาคุมนักเตะชุดเยาวชนU15 ปีนี่ เอาใคร แล้วจะเริ่ม คัดตัวเมื่อไหร่เก็บตัวอย่างไร เราต้องมีลีกเยาวชนที่แข็งแรงนะครับสมาคมฟุตบอลนะครับต้อง จัดลีกนะครับเยาวชนขึ้นมาเพื่อรองรับนะครับให้นักฟุตบอลได้แข่งทั้งฤดูกาล นะไม่งั้นสู้เขาไม่ได้ครับ เราก็ไม่ได้เพชรเม็ดงามไม่ได้นักเตะที่เก่งจริงว่ากันเถอะ นะเพราะว่านักเตะที่เก่งจริงบางทีเขาก็ไม่อยากมาครับเพราะว่าเขาดูแล้วว่าโอ้ยใครเป็นโค้ช โค้ชคนนี้ ทีมงานใคร คือนักเตะเขาเลือกได้นะครับว่า ถ้าเรียกเขามานะเขาไม่มานี่คือเขาอาจจะหนึ่ง เขาเจ็บก็ได้สองเขาไม่ชอบโค้ชก็ได้นะ อันนี้ผมเดาเอานะครับ นะ ก็คิดย้อนหลังไปเมื่อตอน 7-8 ปีที่แล้วนะครับสมัยแอดนะครับเคยคุมทีมฟุตบอลนะครับ ทีมหนึ่งนะครับ ในหมู่บ้านเนี่ยได้แชมป์อบต. <laughs> เป็นกีฬาฟุตบอลอบต.นะครับก็เข้าใจครับการระบบทำทีมคือมันยาก ขณะเตะถ้วยอบต.ตามหมู่บ้านเราเนี่ยครับการรวมตัวของนักเตะนี่ก็ยังยากเลยนะครับ ไม่รู้จะเอาใครมาเตะเตะแล้วใครจะเล่นตำแหน่งอะไรก็วุ่นวายตายป่วงเหมือนกันนะครับแต่โชคดีครับแอดก็เก่งนะได้แชมป์อบต.ก็เข้าใจครับ ว่ามันยากนะครับในการรวบรวมนะครับคนหมู่มากมาอยู่ที่เดียวกัน นะครับแต่ถ้า มันเป็นระดับชาติเนี่ยระดับประเทศอย่างเงี้ยนะครับมันมีองค์กรขนาดใหญ่รองรับอยู่ เงินสนับสนุนจากฟีฟ่าจาก AFC มันก็มีมากโข นะครับผมว่ามันน่าจะทำได้ ญี่ปุ่นนะครับเกาหลีใต้แล้วก็ประเทศตามอาหรับ นะครับเพื่อนบ้านเราตอนนี้เขาเตรียม U15 ปีนะครับที่จะไปแข่งขัน U16 ปีชิงแชมป์อาเซียนแล้วก็เอเชียกันแล้วนะครับที่จะแข่งขันในปลายปีนี้นะครับ นะเขาจะแข่งขันชิงแชมป์โลกเสร็จ นะครับมันก็จะเริ่มเลย นะครับชิงแชมป์อาเซียนก่อน แล้วก็ชิงแชมป์เอเชียเขาก็จะคัดแบ่งกลุ่มเหมือนกันนี่แหละดังนั้นผลงานของไทยตอนนี้นะครับก็ถือว่าเข้ามาในรอบแบ่งกลุ่ม ถือว่าขี้เหร่ไหมก็ยังพอได้อยู่ แต่ถ้าตกรอบแรกไม่ได้เข้าเลยอันนั้นคือการแบ่งโถนี่มันจะลำบาก นะอันนี้เราก็อาจจะอยู่โถ2หรือโถ3เหมือนเดิม ถามว่าเจอใครอ่ะเจอญี่ปุ่นเกาหลี ซาอุดิอุซเบกิสเหมือนเดิมนะครับไม่พ้นพวกนี้อยู่แล้ว UAE เนี่ยเจออยู่แล้วครับ ดังนั้นถ้าเราเตรียมตัวไม่ดีเนี่ย ตั้งแต่ตอนนี้นะครับเริ่มเลยหรือยัง Talent ID โครงการ2เก็บตัวหรือยังคัดหรือยังแล้วเด็กนอกมีไหมดึงมาไหมกี่คน นะครับมาดามแป้งต้องจัดเต็มแล้วครับ ถ้าหวังที่จะไปฟุตบอลโลก อีก4ครั้งที่เหลือที่กาตาร์รับสัมปทานจัด5 ปี รวดหลังจากนี้นะครับ นะ ฟีฟ่านะครับให้กาตาร์รับเป็นเจ้าภาพ นะ5 ปีติดต่อจากนี้นะครับคือเยาวชนนี่เขาต้องการให้ เยาวชน 16-17 ปีมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นช้างเผือก แล้วก็ให้มีทัวร์นาเมนต์เล่นทุกปีดังนั้นฟีฟ่าก็เลยเกิดไอเดียนี่แหละครับนี่คือให้แข่งขันชิงแชมป์โลกทุกปี โดยให้กาตาร์สัมปทานไป5 ปีหลังจากนี้ไทยเหลืออีก4 ปีครับจะได้ไปไหม ก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์ให้กำลังใจสมาคมกันต่อไปนะครับเพราะว่า แอดเองมองแววตากองเชียร์นะครับผู้ชม นะครับที่เห็นในถ่ายทอดสดแล้วก็ทางเพจต่างๆนะครับผมสงสารกองเชียร์ที่ติดตามไปชม นะครับไปนั่งชมตามขอบสนามนะครับเป็นน้ำตาคอเบ้านักฟุตบอลเองก็ร้องไห้นะครับกองเชียร์เองก็เศร้าเหงาหงอยนะครับซึมเศร้านะครับเจ็บปวดรวดร้าวซะเหลือเกิน นะครับดังนั้นมาดามแป้งและสมาคมนะครับก็พิจารณาแล้วก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขนะครับอีก4 ปีข้างหน้าหวังว่าเราคงจะได้ไปสักหนึ่งครั้ง นะเตรียมตัวดีๆครับยังไม่สายจนเกินไป หรือระบบใหม่หานักเตะเจ๋งๆเข้ามา นักเตะนอกที่ตัวไหนที่มันพอ ฟัดพอเหวี่ยงรูปร่างสูงใหญ่ก็เอามานะครับให้โอกาสเขาอย่าตัดชื่อเขาทิ้งนะครับก็ส่งเสริมเขาทำเอกสารให้เขาให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็มาบ่นมาเล่านะครับเพื่อเป็นทัศนคติในการชมและก็เชียร์ฟุตบอลไปพร้อมๆกัน นะครับก็คลิปหน้าถ้ามีข่าวอะไรที่เป็นกระแสข่าวอะไรที่โด่งดังสร้างแสงสีเสียงให้แอดหล่อขึ้นนะครับแอดก็จะนำมาเล่าให้กับ FC ได้ฟังเหมือนเดิมนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามถ้าชอบกดไลค์ใช่กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ